สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับจุ๋มจิ๋มกินอร่อยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูอาหารฝรั่งนะ <laughs> อาหารฝรั่ง ช่วงนี้กินแต่อาหารฝรั่งค่ะ <laughs> จะเป็นเมนูที่หลายๆคนไม่เคยได้ยินและไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นเมนูที่ จุ๋มจิ๋มคิดขึ้นมาเองค่ะ เพราะว่า สิ่งของที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ผักเอยมันฝรั่งเอยที่เรามีอยู่ในตู้เย็นเราก็เอามาทำแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอามาผสมผสานคิดค้น เป็นอาหารขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะคะเขาเรียก Speckled jim ซึ่งจุ๋มจิ๋มก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ก็คือ คิดชื่อขึ้นมาเองค่ะ <laughs> ส่วนผสมมันมีอะไรเนาะ มีมันฝรั่งบด แล้วก็มีผักบรอกโคลีต้มนะคะ แล้วก็มีแครอท แล้วก็เอามาต้มแล้วก็บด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  แล้วก็ใส่รวมกันนะคะ แล้วก็ชุบแป้งทอด แค่นั้นเอง เพราะว่าเสียดายอาหาร เสียดายผักที่อยู่ในตู้เย็นนะคะเพื่อนๆช่วงนี้เนาะ หายากออกไปไหนก็ลำบากเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องหาของในตู้เย็นนะคะ กินแล้วค่ะ มามามา กินละ กินละ ส่วนที่รอบๆนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเพื่อนๆ ซอสพริกค่ะ <laughs> เผื่อเพื่อนๆคนไหนถาม เอ๊ะอะไรสีส้มๆรอบจาน ไม่ใช่อะไรค่ะ เป็นซอสพริกนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆนะ อร่อย สุดยอด อร่อยมากเพื่อนๆ ดูสิเห็นไหม ช่วงนี้ไปไหนลำบาก เราก็คิดค้นอาหารขึ้นมาเอง มีอะไรในตู้เย็นเราก็ทำอันนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ มีอะไรเหลือเราก็เอามา ทำผสมผสานกัน แล้วก็ ทำเป็นอาหารเป็นเมนูได้ อร่อยค่ะ สุดยอดอ้าว อร่อยเพื่อนๆอร่อยมาก ขึ้นมาอีกแล้วจูเนียร์ กินอะไรไม่ได้เลยชอบขึ้น ยอด ว้าย ร่วง อันนี้มีเนื้อด้วยนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ช่างค่ะ สามารถผสม ใส่ลงไปได้นะคะ อร่อยเพื่อนๆเอ้ย